สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าครับ กับบ่าวเชน เชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้อาหารอีสานบ้านๆครับพี่น้อง ตำบักหุ่ง <laughs> ไปไสมาไสก็ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่ครับ ซั่วใส่ข้าวปุ้นจักหน่อยครับพี่น้อง แล้วก็เนื้อครับ ตัวนี้บ่าวเชนต้ม โอ้ ถืกลมเย็นครับ เริ่มจะแห้งแล้ว <laughs> ซั่วสิตั้งโต๊ะได้ เดี๋ยวก็ขึ้นไขก่อนครับพี่น้อง มาๆครับ จวดๆนำกันครับ บ่เว้าหลายยายห่าง มากับผักกะหล่ำ เอ้ย ผักกาดขาวครับ โอ้ คิดอยากตำบักหุ่งครับพี่น้อง นี่ครับ อื้อหือ ต้มเนื้อตำบักหุ่งครับ ไข่ต้ม เข้ากันคัก อื้อหือ กินอยู่กลางท่งผู้เดียวครับพี่น้อง มามาครับ มากินเป็นหมู่บ่าวเชนเนี่ย <laughs> โอ้ย นาทางข้างเขาเจ้าล่ะสิว่าเป็นบ้าครับพี่น้อง นั่งใส่อยู่กลางท่ง เว้าอยู่ผู้เดียววะเนี่ย อื้อหือ ไข่ต้มเข้ากัน เสียงไก่ครับ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง มื้อนี้ครึ้มๆ จั่งใด๋ หน้าหนาวจั่งซี้ล่ะ ตื่นหยังน้อไก่บัด อื้อหือ เผ็ด คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บครับ ตำบักหุ่งครับพี่น้อง โอ้ ขนาดลมเย็นๆ เหงื่อแตก <laughs> เหงื่อแตกซะๆ อื้อหือ เบ้อ ส่วงวะครับพี่น้อง เสร็จสิ้นภารกิจครับ โอ้ น้ำตาแตกเลยครับพี่น้อง เอาแก้เผ็ดกันนะ เนี่ย ยังจะซดอีกอยู่ <laughs> บรรยากาศมันได้ครับพี่น้อง สุดยอด เย็นซวยๆ อยู่กลางท่งกลางท่านะครับ ข้าวเขียวๆ ฟังเสียงนกเสียงไก่ไปนำครับพี่น้อง ลมอาจจะแฮงแหน่จักหน่อยนะครับ โอ้ น้ำตาไหล เอา ก็ได้ตำบักหุ่งครับ อาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ ไปไสก็ขาดบ่ได้ ตำบักหุ่งปิ้งไก่ ตำบักหุ่งต้มไข่ ตำบักหุ่งต้มเนื้อ ครับ มื้อนี้บ่าวเชนได้ตำบักหุ่งต้มเนื้อต้มไข่ ถ้าได้ไข่เจียวเข้ามาอีกแฮงสิเข้ากันคักครับพี่น้อง สุดยอด ตำบักหุ่งต้องมีไข่ต้ม ต้องมีไข่เจียว อาหารอีสานบ้านๆ กินบ่มีข้าวครับมื้อนี้ <laughs> บ่มีข้าวเหนียว คิดอยากตำ ก็เลยตำซั่ว ตำเองกินเอง โอ้ ขอโทษขออภัยครับ เผ็ดเอาการ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ ต้องเอาให้หูหลูบโลดครับ ตำบักหุ่ง แล่นลงท่งว่าซั่น <laughs> เอาให้ได้แล่นลงท่งโลด เอาก็ได้มากินฝากพี่ต้อนน้องไว้นะครับ อากาศก็เริ่มเย็น เริ่มหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วครับ จักครึ้มฟ้า จักครึ้มฝน จักครึ้มหนาว ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงก็เริ่มจะเป็นหวัดเป็นไข้ครับพี่น้อง <coughs> นั่น กันเว้าเรื่องหวัดเรื่องไข้ตั๊ว <laughs> ก็ดูแลเจ้าของนะครับ คันหนาวก็ใส่เสื้อแขนยาวครับ คันรู้สึกว่าสิเป็นหวัดเป็นไข้ก็กินยารัดไว้ <laughs> อย่าให้มันเป็นครับพี่น้อง อย่าให้มันได้เป็นหวัดไข้ก็ได้ คันมันเป็นแล้วมันเซายากตั๊วครับ <laughs> กินหยังก็บ่แซ่บ เอ้า มื้อนี้บ่าวเชนก็มากินให้พี่ให้น้องได้รับชมกันคือเก่าล่ะครับ ขอบบุญขอบคุณนะครับ พี่น้อง FC ทุกๆท่าน บ่ว่าสิเป็นในประเทศและต่างประเทศนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมบ่าวเชนครับ เบิ่งให้จบ เบิ่งแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแฮงอกแฮงใจให้กัน สำหรับคลิปนี้บ่าวเชนก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง สิลาไปก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรือง ครับผม สวัสดีครับ